สวัสดีครับผม พบพ้อกันคือเก่าครับ ช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ มื้อนี้มาต่อนกกับอาจารย์ใหญ่สองคนครับ กับใหญ่เถียร ผมใส่ไว้ต้นนี้ครับนี่ มาหมายทางบ้านวังสมบัติครับ ต่อกับทวน ส่วนใหญ่เถียรไปใส่ทางพุ่น ว่าสิย้ายหมายแล้วพี่น้อง หมายแรก ผมเอาเจ้าเพชรวานรมาใส่ไว้นี่ครับนี่ ได้ยินเสียงคูอยู่ผู้เดียวครับ เรียกเรียกแล้วก็คูผู้เดียวอยู่จนจนอยู่ สองสามยกแต่บ่มีนกป่าตอบ ไปเบิ่งครับพี่น้อง นั่น ยังเรียกอยู่ครับ นี่ นี่ครับ ใส่ไว้อุ้มนี่ครับนี่ ว่าสิพากันเอาลงไปหม่องใหม่ครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม ครับ เจ้าเพชรวานรครับ หลังออกจากบ่ได้ออกหลายมื้อครับ เรียกอยู่พี่น้อง ปกติเพิ่นเรียกแล้วก็โดนๆจังคูนี่ มีลุ้นเด้พี่น้อง นะ ช่วงเมื่อหันแล้วมา โอ้ย บ่ปากให้ผมเลย นี่ครับ ใส่ไว้นี่ครับ นี่ เพนียดลั่นแล้วครับ มีลุ้นแล้วครับผม เอา นั่นเดี๋ยวดิ้นตับๆอยู่ครับผม โอ้ย มาแล้ว มาแล้วครับ ไม้แรกครับ เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ เอาลงมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ บาดนี้เข้าแบบเงียบๆครับ ครับ เจ้าเพชรวานรครับ จัดแต้มให้แล้วครับ ไม้แรกครับ มาสองคนกับอาจารย์ใหญ่ครับ นี่ครับ เจ้าเพชรวานร เดี๋ยวไปหารถก่อนครับ บ่ได้เอาถุงเขียวมานำครับ <laughs> โอ้ หมาน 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 บ่รู้เสียงหยังครับ เข้ามาบ่ได้ยินเสียงสู้ บ่ได้หยังเลยครับ มีแต่เสียงเจ้าเพชรวานรเฮ็ดตัวเดียวครับ ผ้าปกไปก่อนพี่น้อง ออกไปหาอาจารย์ใหญ่ก่อน ส่วนอาจารย์ทุนนี่ตั๋วหมู ว่าสิมานำบ่มาจ้อย โอ้ย อาจารย์ใหญ่ย่างอยู่พุ่นครับ แปวนกลงแล้ว นี่ครับ อาจารย์ใหญ่ครับผม หูทิพย์เอามาอยู่มื้อนี้ แต่ว่าหังบ่ใส่ หวัดดีเพิ่น หวัดดีเอฟซีนะ
อ๋อ หวัดดีครับ
เออ
โอ้ มันคือยังกันหมานเถอะวะ
ฮะ จักเสียงหยังเด้บาดนี้ บ่รู้
เสียงใดเหรอ
จักแล้ว บ่รู้คือกันดิ เอา ขออนุญาตปลดนกก่อนพี่น้อง กล้องก็บ่อยากแจ้งครับ กล้องเก่าแล้วพี่น้อง โทรศัพท์ จักตัวผู้ตัวแม่บาดนี้ เดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่น
โอ้ย ตัวแม่ยังบ่อยดอก
ฮะ
กว้างคือหยัง หลบมานี่
มึงอะนะ
คือหลบพุ้นล่ะ
มึงอะนะ ให้ผมบายนะมึงนำเนี่ย
แค่นั้นแข็งอยู่
แข็งห่างๆ เนาะ
เออ แข็งห่าง
ว่ามีรุ่นอยู่ดอก คันมันแข็งเนาะ
เออ
มันแข็งอยู่ โอ้ย ปล่อยมันซะเพียงล่ะตัวแม่ แต่ว่ามันแข็งอยู่ดิ
แข็งอยู่
เนาะ เอาใส่มันดูมันคู่บ่ โอ้ โอ้ ตอดเลยบาดนี้ โอ้ โอ้ เอา โอ้ เอา ควร เอาไปเลี้ยงมึงก่อนเนาะ
ฮะ
เอาไปเลี้ยงมึงก่อนวะ
ไปเลี้ยงมึงก่อน ไปเลี้ยงมึงก่อน
หาที่มันเป็นตัวผู้เนาะ มันแข็งไหม
ห้าม สั่น
เอา สั่นพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ